ลูกลิง
เรียนคณิตสนุกๆ ไปกับลูกลิงจากป่าอาณาบดินทร์ เรียนคณิตสนุกๆ เรียบง่ายไปกับภาสกร เลาหโรจนวงศา
สวัสดีครับ ผมนายภาสกร เลาหโรจนวงศา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 6 จากโรงเรียนฐานปัญญา วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเลขยกกำลังนะครับ โดยผมจะมาอธิบายว่าอะไรคือเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังคือการเอาตัวเลขเดิมมาคูณซ้ำๆหลายๆ ครั้ง แบบย่อให้สั้นลงโดยไม่ต้องเขียนยาวๆ รูปแบบง่ายที่สุดคือฐานคือเลขที่ถูกเอาไปคูณซ้ำ เลขชี้กำลังคือจำนวนครั้งที่ถูกคูณ ตัวอย่างเช่น 2 ยกกำลัง 3 อ่านว่า 2 ยกกำลัง 3 หมายความว่าเอาเลข 2 มาคูณกัน 3 ครั้ง เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 เหมือนกับการบอกสั้นๆว่าเลขตัวนี้ให้คูณตัวเองกี่รอบ ถ้าเป็นกำลังหนึ่งคือการเอาค่าเดิมมาเช่น 5 กำลัง 1 เท่ากับ 5 ถ้าเป็นกำลังศูนย์จะเหลือ 1 ยกเว้น 0 กำลังศูนย์ ต่อมานะครับ มาเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลัง โดยสมบัติของเลขยกกำลังคือกฎที่ใช้ในการคูณแบ่ง หรือยกกำลังของตัวเลขที่มีเลขกำลัง เพื่อให้คิดง่ายขึ้น เช่น การบวก ลบ หรือคูณเลขกำลังตามกติกาที่กำหนดไว้ ตัวอย่างประกอบ เวลาคูณฐานเดียวกันเท่ากับบวกกำลัง 2 ยกกำลัง 3 คูณ 2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 เพราะ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 เวลาหารฐานเดียวกัน เท่ากับลบกำลัง 5 ยกกำลัง 6 หาร 5 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 เพราะว่า 6 ลบ 3 ได้ 3 ยกกำลังซ้อนเท่ากับคูณกำลัง 3 ยกกำลัง 2 วงเล็บ 3 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 6 เพราะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ต่อมานะครับ มาดูสมบัติที่ 1 กันดีกว่า สมบัติที่ 1 a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ถ้าฐานเหมือนกัน เลขด้านล่างเหมือนกัน เวลามาคูณกันให้บวกเลขกำลัง เพราะเป็นการเอาเลขเดิมมาคูณเพิ่มเข้าไปอีก ตัวอย่าง 2 ยกกำลัง 3 คูณ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 บวก 4 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 7 เพราะ 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 และ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 รวมกันเป็นการคูณ 2 ทั้งหมด 7 ครั้ง สมบัติที่ 2 a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ฐานเดียวกันหารกันให้ลบเลขกำลัง เพราะเป็นการหักจำนวนครั้งที่คูณทิ้งออกไป ตัวอย่างเช่น 5 ยกกำลัง 6 หาร 5 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 5 ยกกำลัง 6 ลบ 2 จะได้ 5 ยกกำลัง 4 สมบัติที่ 3 a ยกกำลัง m วงเล็บยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n n ยกกำลังซ้อนกันให้คูณเลขยกกำลัง เพราะกำลังด้านนอกจะคูณกำลังด้านในอีกที ตัวอย่างเช่น 3 ยกกำลัง 2 วงเล็บยกกำลัง 3 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 คูณยกกำลัง 3 จะได้ 3 ยกกำลัง 6 สมบัติที่ 4 ab วงเล็บยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n b ยกกำลัง n เวลาคูณกันอยู่แล้วถูกยกกำลัง ให้กระจายกำลังออกไปทั้งสองตัว ตัวอย่าง 2 คูณ 5 วงเล็บยกกำลังสองเท่ากับ 2 ยกกำลังสองคูณ 5 ยกกำลังสองเท่ากับ 4 คูณ 25 จะได้ 100 สมบัติที่ 5 a ส่วน b วงเล็บยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n เหมือนข้อ 4 แต่เป็นเครื่องหมายหารยังคงกระจายกำลังทั้งสองตัวบนและล่าง ในตัวอย่างสมบัตินี้นะครับ ผมจะแทนเครื่องหมายทับเป็นเครื่องหมายเศษส่วนนะครับ ตัวอย่าง 4 ส่วน 2 วงเล็บยกกำลัง 3 เท่ากับ 4 ยกกำลัง 3 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 64 ส่วน 8 เท่ากับ 8 ครับ สมบัติที่ 6 a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 กำลังศูนย์ของเลขใดๆ ยกเว้นเลข 0 จะได้ 1 เสมอ เพราะเป็นผลจากการลบกำลังจนหมด ตัวอย่าง 7 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 100 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 สมบัติที่ 7 a ยกกำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n กำลังติดลบไม่ใช่ค่าติดลบ หมายถึงการกลับเป็นเศษส่วนแล้วทำกำลังให้เป็นบวก ตัวอย่าง 2 ยกกำลังลบ 3 เท่ากับ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 1 ส่วน 8 บทนิยามของเลขยกกำลัง บทนิยาม กำหนด a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 ถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลัง 1 ส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a เลขยกกำลังที่เป็นเศษส่วนแบบ 1 ส่วน n ก็คือการเขียนรากที่ n ของตัวเลขนั้นในรูปเลขยกกำลัง พูดง่ายๆ คือ ยกกำลัง 1 ส่วน 2 เท่ากับรากที่ 2 square root ยกกำลัง 1 ส่วน 3 เท่ากับรากที่ 3 cube root ยกกำลัง 1 ส่วน n เท่ากับรากที่ n ตัวอย่างเช่น 9 ยกกำลัง 1 ส่วน 2 เท่ากับรูท 9 เท่ากับ 3 รากที่ 2 ของ 9 ก็คือ 3 บทนิยามต่อจากอันที่แล้วนะครับ บทนิยามกำหนด a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 และ m กับ n เป็นจำนวนจริง ซึ่ง n น้อยกว่า 0 โดยที่หรมของ m และ n เท่ากับ 1 ถ้า a ยกกำลัง 1 ส่วน n เป็นจำนวนจริง แล้ว a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลัง 1 ส่วน m ทั้งหมดยกกำลังด้วย m เลขยกกำลังที่เป็นเศษส่วน m ส่วน n หมายถึง 1 ให้หารากของตัวส่วนก่อนคือรากที่ n 2 แล้วค่อยนำผลที่ได้มายกกำลังด้วย m หรือจะทำแบบกลับลำดับได้คือยกกำลัง m ก่อน แล้วค่อยถอดรากที่ n ทั้งสองแบบได้คำตอบเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น ลบ 64 ยกกำลังด้วย 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 64 ยกกำลัง 1 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลังด้วย 2 ขั้นตอนคือรากที่ 3 ของ 64 คือลบ 4 เพราะลบ 4 ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 64 นำ 4 ไปยกกำลังสองลบ 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 คำตอบก็คือ 16 เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะมาทำโจทย์กันดีกว่าครับ ตัวอย่างโจทย์ จากโจทย์ให้มา 3 ยกกำลัง 2x ลบกับ 3 ยกกำลัง x จะมีค่าเท่ากับ 72 จากโจทย์ให้หาเซตคำตอบของสมการนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ วิธีทำคือ จาก 3 ยกกำลัง 2x ลบกับ 3 ยกกำลัง x เท่ากับ 72 จะได้ 3 ยกกำลัง 2x ลบ 3 ยกกำลัง x ลบ 72 เท่ากับ 0 จากที่เราย้าย 72 มาฝั่งซ้ายเพื่อที่จะมาแก้เป็นสมการกำลังสอง ดังนั้นจึงแก้ได้เป็นแบบนี้ คือแบ่งได้เป็น 2 วงเล็บ แล้วก็มาแก้สมการ x ในแต่ละวงเล็บต่อ ในวงเล็บฝั่งขวา 3 ยกกำลัง x ลบ 9 มีค่าเท่ากับ 0 จากนั้นย้าย 9 มาฝั่งขวาเพื่อแก้สมการให้ 9 กลายเป็น 3 ตามสมบัติการแก้สมการ exponential หากฐานเหมือนกัน เอาเลขยกกำลังมาแก้สมการ x พอมาแก้ได้แล้วทั้งฝั่งซ้ายและขวามีฐานเหมือนกันคือ 3 ทั้งสองฝั่ง จากนั้นดึงเลขชี้กำลังมาแก้สมการต่อก็จะได้ x เท่ากับ 2 ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะแก้ออกมาจากในวงเล็บ 3 ยกกำลัง x บวก 8 เราจะย้าย 8 มาฝั่งซ้ายเพื่อแก้สมการ แต่ในสมการนี้เราจะไม่สามารถทำให้ 8 มีฐานเท่ากับ 3 ได้ จึงสรุปได้ว่าสมการในข้อนี้เป็นเท็จ และก็ตอบได้เลยว่าเซตคำตอบของสมการในโจทย์นี้คือ 2 และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ
Chopper.